ถ้าเรามีที่2ไร่จำเป็นจะต้องแบ่ง เต็มสิทธิ์แบบไม่จัดสรรคือ9แปลงลงมา ให้หมดตั้งแต่รอบแรก เลยหรือเปล่า ตอบไม่จำเป็นนะครับ สาระสำคัญที่เราจะต้องพิจารณาคือ การแบ่งแปลงย่อยเพื่อไม่เข้าข่ายจัดสรร ต้องแบ่ง9แปลงลงมารวมทั้งแปลงคงและการแบ่งแปลงย่อยจะต้องเป็นแปลงที่เหมาะสมกับการพัฒนา เมื่อสร้างบ้านออกมาแล้วต้นทุนที่ดิน ต้นทุนบ้าน ค่าใช้จ่ายอื่นๆส่วนต่างกำไรที่เราต้องการนำไปสู่การตั้งราคาขายจะต้องตรงกลุ่มลูกค้า แล้วโฟกัสที่ความเร็ว ถ้าเรามีที่2ไร่แล้วเราแบ่งแบบ9แปลงเต็มสิทธิ์เพื่อไม่เข้าข่ายจัดสรรให้มันหมดตั้งแต่รอบแรกเลยมีแนวโน้มว่าต้นทุนที่ดินเราจะสูงแปลงที่ดินจะใหญ่พอสร้างบ้านมาแล้วจะ ขายยาก ไม่ตรงกลุ่มลูกค้า นะครับไม่จำเป็นต้องแบ่งให้หมดตั้งแต่รอบแรก เราอาจจะรอเกิน3ปีหรืออาจจะไม่เกิน3ปี ก็เป็นไปได้ โฟกัสที่ความเร็วโฟกัสที่การขายสำคัญสุดผมโค้ชเดี่ยวขอบคุณนะครับ